就是草药，就是跟着师傅一起去挖，边学。
主任，这傣话叫亚麦恩。
เป็นเหมือนเถาวัลย์นะคะ ก็ใช่ ตอนนี้กำลังแบบอยากได้ใจอยากได้มากนะคะแต่ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ ว้าวเจนเนอร์บ้านเราอร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเหลาปานก็กำลังจะพาเราไปเอาพวกสมุนไพรนะคะมาทำยานะคะยาแบบคนไทยลื้อนะคะเพราะว่าเหลาปานเป็นหมอไทยลื้อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการหายาสมุนไพรกันนะคะ
在哪呢？
ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สิบสองปันนานะคะหมู่บ้านมีชื่อว่าม่องก่องหนองชุนนะคะก็คือหมู่บ้านม่องก่องหนองนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวไทยลื้อนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะโอกาสดีนะคะเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปดูว่า เหล่าป่านนะคะเขาก็จะไปเก็บสมุนไพรทำยานะคะ
我们现在去哪儿啊？
去原始森林
要要呃多久采药的话
采药，现在采一两两个小时可以了，
就可以了
啊。
啊？行，都白。
ตอนนี้ก็เหลาป่านก็แวะซื้อของนะคะทุกคน ที่นี่เรียกว่าอะไรนะเหลาป่าน
啊，
เรียกว่าอะไรนะ
ไปป่าเอาเอายา
ไปป่าเอายา
ไปป่าป่าไม่ลง
ภาษาไทยชัดมากนะคะทุกคน
他妈妈然后这个红红的这把ดอกนิ้ว花椒也叫菠萝什么的呀，
什么镇子了？
这个叫五香，
另外一个乡镇啊。
就是野野菜什么什么都有。
เดี๋ยวพอเรากลับมานะคะเหล่าปานบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้านพี่ชายเขากันนะคะทุกคนเห็นที่ต้นกล้วยไหมเวลาพี่ปั่นจักรยานมาตอนกลางคืนนะ จะเหมือนแบบคิดว่าเป็นคนห้อยอยู่นะคะทุกคนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาเอาเสื้อกันฝนนะ มาสวมกล้วยเอาไว้นะคะ นี่เรามุ่งหน้าเข้าป่าใช่ไหม
啊，二十公里。
หมู่บ้านข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นชุมชนของ คนกลุ่มน้อยนะคะชาติพันธุ์นะคะชาวอาขานะคะทุกคน ชาวอาขานะคะก็อาศัยกันอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวบีให้ดูบ้านบ้านเขานะคะ สวยงามนะคะ ชาวอาขานะคะ
那它你的那个房子建筑风格跟你们一样吗？
嗯。
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินต่อนะคะทุกคน เราก็ต้องเดินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีผู้นำทางนะคะ คือเหลาป่าน หมอยานะคะ ตรงนั้นก็มีกล่องเลี้ยงผึ้งด้วยนะคะ คงมีคนเอามาเอามาตั้งเอาไว้นะคะ ไว้เลี้ยงผึ้งนะคะ ทุกคน กำลังลองนะคะ ว่ามันเดินได้ไหมนะคะ ก็
我们在远景森林采药啦。
นี่นะคะ คือสะพานมันพังนะคะ เราจะเดินไปนะคะ ทุกคน เสียวนะคะ มันจะเล็กๆนะคะ这个叫什么？老板？
老虎须、
老虎区。
鼻火啊，胃痛、胃溃疡，嗯，胃溃疡，
อ๋อ
消化不良，就吃它了。
อ๋อต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ这个大概几年了，老板？
哇，几百年了，这个上千年了，这个树啊。
อ๋อ นี่ต้นนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบหลักหลายร้อยปีนะคะทุกคน โอ้ยทุกคน เฮ้ยวิเศษมากอ่ะ <laughs> คือข้างในมีเหล็กนะคะ หมูตกใจหมดนะคะ คิดว่าธรรมชาติสร้างนะคะ เราก็จะต้องเดินข้ามแบบนี้ไปนะคะ ส่องหน่อไม้นะคะ มาหาสมุนไพรแล้วก็ส่องหน่อไม้ไปด้วยนะคะทุกคน
หนอคมหน่อคม 它的那个叶子特别漂亮。
这这叫几页？四页？五页？
嗯，嗯，这个叫，哎，汉话怎么说啊？这傣话叫哑哑白硬。
嗯。
หญ้าใบเงิน
嗯，你看像那个，
ยินหยินเย่
呃，银叶银叶，像银纸那个编织。
他为了治什么，老板？
这个是风湿骨痛。
老板บอกว่าดีมากนะ ยาเนี้ย แก้ปวดนะคะ ปวดกระดูกนะคะ
采的一朵花，你看，
เจออีกแล้วนะคะ
黄嫂子那人拿去扒的这个特别漂亮的。
去学嘛，绿的。
猴子背经
这个也是药吗？
是要啊，你看以前猴小猴
嗯
猴子用来背小娃娃的，
嗯，
这个为了治什么，老板？
这个可以治那个补
这个给我
用用根
补肾，
补肾。
补肾，
呃，那个补肾润润和润润肺、哮喘、气管炎，
润肺，用根啊，
啊，用它的根，
用它的根。
ใช้รากนะคะทุกคน
腰腿痛，
ยาวถุยท่งนะคะ ก็คือ
啊，月经不调，
แก
它叫什么？
猴子背经。
ปวดเอวปวดปวดเอวปวดปวดขานะคะ ก็ใช้รากนะคะ
嗯，对对。
啊，
现在扯了吗？
你你你这个。
หายไปแล้วนะคะทุกคน จับไม่ได้นะคะต้นไม้บัง <laughs> อืมแล้วพวกเรานะคะ ก็จะไม่ตามเหล่าป่านขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อนๆมันเปียกนะคะ เราก็จะนั่งรอเขาอยู่ข้างล่างนี่แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหล่าป่านจะได้ยาอะไรออกมาจากป่านะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกคน
你得一个安静的地方，
ได้ยินเสียงแล้วนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน
也没有因为如果你的嘴都近，
มาแล้วนะคะ
那你到一个不安静的地方，你相对来讲就行了。知道如果有个东西，
น่าจะ ทางมันยากนะคะ
这个这个东西。
สไลด์ลงมาเลยนะคะ什么药？
血藤、
治什么病呢？
活血。
活血、半边瘫、
嗯啊，半半边瘫、脑梗。
脑梗，它跑得更快。
对，吃这个呃，那个血跑得更快一点。
อ่า อ่าเขาบอกว่าหายากด้วยนะคะไม่ใช่ว่า
这个可以吃的，
แบบจะหาเจอง่ายๆนะคะ อืม ได้ไอเทมเด็ดนะคะอืม
这个它嫩的。
吃根还吃叶？
吃它的
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
中间的。
อันนี้ไม่ใช่ยานะคะ เอาพกไปกินนะคะ <laughs> เป็นอาหาร
哦，
<laughs> ไม่ใช่ยานะ เป็นอาหารทุกคน
发现
这什么？
那天我看到他拿了，就有这个，
嗯，
他那天
也是药ไหม
是药。
都是药。再跟我讲根也要。
嗯，
อุ๊ยหล่นใจหัวตัวเอง <laughs> อุ๊ยทุกคนนี่ผงผง
懂的人就是宝，不懂的人就是草。
叫螳螂跌打，你看像螳螂似的，
ยา
对对对，你那天给我看的就是这个，像螳螂一样。
像一种螳螂，螳螂啊，你见到吗？
我知道螳螂是什么？
你看这个像不像啊？
嗯，
像像。
<laughs>
啊，
这这个为为了什么？为了
骨折、风风腿、腰痛，
骨折、腰痛、ปวด
还有那个肾结石，
ปวดเอว
是吃的吗？
呃，活舒筋活络，是的，
กระดูก
嗯。
อืม
腰腿痛，
腰腿痛นะคะ
都管这个。
ขาเอวปวดนะคะ แก้นะคะ แก้ขาเอวปวดนะคะ <laughs> บีพูดถูกไหมเนี่ย คือ
คนลือก็ไว้กิน
ทุกคนถ้า ถ้าเราเราเป็นคนธรรมดาเราก็จะมองว่าเป็นผักใบนะคะเป็นแบบใบหญ้านะคะทั่วไปอุ้ยฝุ่นจากต้นไม้นะคะ
这个这个不要了吧，这个这个
เปลือกเปลือกไม้นะคะมันตกใส่หน้า เราก็จะมองว่ามันเป็น
等一下，上面的叶子
พืชนะคะ เป็นแบบผักทั่วไปนะคะเดินผ่านนะคะแต่สำหรับหมอยาแล้วเนี่ยนะคะก็ทุกอย่างรู้ว่าอันไหนเป็นยาอะไรนะคะ
有叶子，我看到了，是这个根吗？不是，是这个这个这个，我看到这个，我看到叶子。
ก็คือเป็นยาทั้งนั้นนะคะบีเห็นเดินมาเนี่ยคือยาหมดอะ
有点像。
คือใช้ได้หมดนะคะ ก็ก็ไม่ใช่หมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็มีส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็หยิบข้างทางเนี่ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าสำหรับคนที่เขามีความรู้ก็จะมองว่าเป็นยานะคะ เพราะเขามีความรู้ว่าอันนี้เอาไปใช้ทำอะไรเนาะ เจออีกแล้วนะคะ
正常现代医学是西医，
เจอของดีนะคะ ตาดีดีนะคะ
以前的话也是中医。
ใช่ไหมมันคืออะไร
哇，这个像绳子。
เป็นเหมือนเถาวัลย์นะคะ ก็ใช่ แล้วป้านบอกว่าอันนี้คือแบบเห่าเย่านะคะ คือแบบยาดีนะคะ ยาดีมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาลงมายังไงนะคะ ตอนนี้กำลังแบบอยากได้ ใจอยากได้มากนะคะ ยังไม่รู้จะเอายังไงนะคะ
哇，这个
อ๋อไม่ง่ายนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยทาซานนะคะทุกคน
天！
ทาซาน ว้าว ได้แล้วนะคะทุกคน
这里还有一根，下面还有一根。
ดีใจใหญ่นะคะ คือได้แล้วนะคะ ว้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
够了。补肾的。
补肾。
老板，这个是什么药呢？
这个叫荒金藤，
黄金藤。
啊，它可以治风湿、腰腿痛、肾，还有可以治那个肾肾炎、尿酸高、痛风，
嗯
这个都管，
嗯，
中风偏瘫，叫黄金藤。
袋子不够了。
够了，
够了，够了。
<laughs> มีดคนไทยลื้อนะคะเข้าป่าก็ต้อง
那根不要拿，
每根我闻起来都是
เหน็บมานะคะ
那个那个帮他拿好，
<laughs> ก็อารมณ์เหมือนบ้านเราทางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
地下拿了。
ภาคใต้อะไรอย่างนี้นะคะ
嘿嘿，
ก็เหน็บเหน็บมีดนะ
老板，
嗯，
这个东西是不是卖五百块钱一克？
老板，老板，老板，
是的。
来这里，我帮你看看。
哦，真好多哎，这个，
这个，这个，这个，
你看到处是都是，
哇，这里面好多，
那边的哇，真正
但是里面就没有信号了。
没没人，
要
骨折，骨折，
知道吗？
骨头断了，就用它来接。
อ่าอันนี้นะคะก็เป็นยาดีนะคะทุกคน ถ้าแบบว่ากระดูกหักนะคะ ก็น่ากะเย่ใช่ป่ะเหรอป่ะ
呃，用这个。
这根。
อ่าเกินนะคะ คืออันนี้นะคะ
打血打鸡血镜，然后做脚。
它一
没有，我说真的有有血出来是真的没？
是，它是就是这个浆嘛。
อืม
真的那种就是有血出来的。
但是他们其实就是这个颜色，但是他们用手机拍了之后，把它颜色改得很很很，
嗯，这个这个拿去种，
你知道吗？
มาช่วย
拿去种在树上就长出来。
哎，这个好看，
<laughs>
这种在你家旁边。
哎，对对，拔在树上，
哎，这种在你家旁边，
它也是药，
我们那些地方长不了。
肾炎、鼻胶、马胶，
เยาถึง
腰疼、肾炎，
อันนี้ก็แก้เยาถึงนะคะ
嗯，
ปวดปวดเอวนะคะ
不要。
我就发现它很多药。
像那些树啊，以后我拔去栽在我那个橡胶树上，你看它攀在上去那种啊，
嗯。
哦，拿回家种，
แล้วนี่นะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะทุกคน
拉鸡上去。<laughs>
นี่นะคะ เหลาปานก็บอกนะคะว่ามีแค่ป่านี้นะคะ เขาไปป่าอื่นป่าใหญ่นะคะ อย่างนี้ก็ไม่ขึ้นนะคะ หาไม่เจอนะคะ ก็อยากได้อะไรนะคะ ก็ต้องเลือกไปป่านั้นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกป่าจะมีเหมือนกันหมดนะคะ ทุกคน
风湿，风湿我也不知道咋说，泰语。
风湿，
嗯。
เป็นลม ลมอะไรเด้
เป็นลม
ลม ลม
ลม
ลมด่าง ลมสิง
พี่สาวคนนี้นะคะ ก็ได้วิชาไปแล้วนะคะ อย่างสองอย่างนะคะ ตอนนี้เดินก็คือเก็บเองแล้วนะคะ รู้แล้วนะคะว่าประเภทไหนนะคะ เป็นยา <laughs> สนุกสนานนะคะทุกคน ต้นไผ่นี้นะคะ ก็เป็นต้นไผ่ที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เหล่าปานบอกว่านะคะ ก็บางคนก็เอามาทำบ้านนะคะ ใหญ่มากนะคะทุกคน ใหญ่จริงๆ ก็ถึงเวลาออกจากป่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคิดว่าน่าจะไปที่บ้านพี่ชายของเหล่าป่านนะคะ เต็มหลังรถเลยนะคะ <laughs> นี่คือยาที่จะไปรักษาโรคนะคะ วันนี้เขามาทำอะไรกันนะ
以前学习就是这样，就是学学
带着上山，
上山这学学习的。
就是草药，就是跟着师傅一起去挖，边学边认，
主任，呃，我们回来回去怎么做，
然后回去知道了，
怎么配？
对吧？
你看那边更多药，山那不好走，没没法走。
ดอกงิ้วนะคะทุกคน
马来西亚我觉得应该也是。
也是也是也是，我们家不也是？เมืองคอนบ้านเจง
เมืองคอน บ้านแจ้ง <laughs>
这野菜挺好吃的。
ไปที่นี่ 他在猛伦，
มองหลุน
嗯，他在猛伦那个
ใกล้ถึงบ้านพี่ชายแล้วนะคะ
这很漂亮，
ถึงแล้วค่ะทุกคน มีน้องๆนะคะ เหมือนจะทำกันบ้านนะคะ
嗯，普通话，
อืม
你都是中文呢。
นี่น้องๆนะคะ เขาก็ทำกันบ้านกันอยู่นะคะทุกคน ก็ความรู้สึกของบีที่นี่นะคะ ก็คล้ายๆกับทางไทยนะคะ ภาคเหนือหรือภาคอีสานนะคะ บ้านเรือนนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นทรงที่ เป็นดีไซน์คล้ายๆกันนะคะ ไม่นะคะ แต่ว่าแต่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ มีการเลี้ยงไก่ปลูกผักนะคะ แล้วก็มีป่าที่เข้าไปเก็บเห็ดได้ของป่าอะไรอย่างนี้นะคะ วิถีชีวิตคนที่นี่ก็จะคล้ายๆกับทางภาคเหนือหรือภาคอีสานบ้านเราเลยค่ะคุณอานะคะ บีก็ไม่รู้ว่าที่คุณอาใส่อยู่คือชุดชนพื้นเมืองทางภาคไหนชาวไหนนะคะกินข้าว ไป แล้วป่านเรียกกินข้าวแล้วนะคะ
那个不知道，我都不知道是什么。你看它这种很有奶味哦，它这煮菜很厉害嘛。
อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นผัดขิงหมูนะคะทุกคน อันนี้นะคะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ บีไม่ทราบจริงๆนะคะ น่าจะเป็น
这个
เป็นผักอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้นะคะ เหมือนก้อยนะคะ แต่เป็นแบบเนื้อสับนะคะ เป็นแบบเนื้อดิบนะคะ แล้วก็โรยผักเคียงด้านบนนะคะ แล้วป่านเจ๊ก็ชื่อฉมาใช่
跟
酸菜、腌菜啊，
อืม
ผสม
ส่วนใช่นะคะ ผักดองนะคะ ก็ไม่
พะรองพะรอง
ผักดองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
หนัง
หนังวัวนะคะ กับใบไม้อะไรสักอย่าง
อ่า对对对对
นะคะ แบบทำทำเป็นแกงนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เป็นน้ำพริกนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วนึ่งไหม บีก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นทางเหมือนกันนะคะ ก็เป็นซุป
หนังงู
เป็นแกง แกงหนังวัว
แกงหนังงู
อันนี้ก็แคบหมูนะคะหุย
哎，这是
พูดไปน้ำลายไหลอะทุกคน
牛皮嘞。
แคบหมูอะ ทิ้งตรงไหมเหรอบ้าน
听懂听
พูดไปน้ำลายไหลอะ
懂，他他说口水快流下来。
น้ำลายสอ เชฟใหญ่นะคะ เชฟนะคะ ทำกับข้าวน่าทานมากเลยนะคะ พี่คนนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกบ้านนะคะ ก็จะปลูกแบบต้นหอมเองนะคะ ตะไคร้นะคะ อันนั้นคืออะไรคะ กะเพราหรือโหระพาสักอย่าง บีไม่แน่ใจนะ แยกไม่เคยออกนะคะ ก็ทุกบ้านนะคะ เห็นปะบ้านนู้นก็ปลูกผักนะคะ บ้านนะคะก็จะมีแบบนี้ทุกบ้านเลยนะคะ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรคะบีก็เรียกไม่ถูกนะคะ
นี่เป็นหลัก
ว่า
หลัก
ชื่อชื่อ牛我说错了，那个是牛的，ดีเอ๊ะ
呃牛胆B
ดีวัว
B 沃呃B B 沃
ดีวัว
一块
B 沃
ดีควายดีควาย
一块
你一个也会
一块。
ทุกคนอันนี้คือลาบนะ
这个，
แล้วเขาก็ใส่ดีควายแบบขมๆเลยอ่ะ
ผมผม
อืมเหมือนบ้านเราเลยอร่อยมากทุกคน
正宗傣味了，
คนปลาส้ม
嗯，都是酸的啊。
อืม
这个，这个嘛你们没有吃过吧？
อร่อยอ่ะทุกคน
没有没有。
这个你杂菜皮啊，
มาที่เนี่ยเราจะได้กินอาหารแบบ
这个内。
เหมือนทางเมืองไทยภาคเหนือเนาะอร่อยอ่ะ นานแล้วไม่ได้ทานนะคะใส่ลาบลงไปบนแคบหมูด้วยนะ
嗯，吃不到吃不到，不可能吃到。
其实你弄个餐全部傣族，因为他们要吃傣族嘛。
อืม
你刚有。
อืม
มาอืม
อร่อยมากเลยจริงๆค่ะ
他们做这样一顿很费功夫的。
游客吃不到。
อืม
哦，时间长得很嘛，要搞这些东西，
นี่คือถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนมาเที่ยวนะคะ
我我这样怎么料啊？我搞半天了。
ก็ไม่ได้ทานแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีแค่บ้านชาวบ้านเท่านั้นนะคะที่ทำอาหารแบบนี้นะคะ
他爱吃了，我没办法。
ทุกคนเป็นเป็นโชคดีของบีมากเลยนะคะ
最近又跟着你混了。
เป็นลาภของปากบีมากเลยนะคะ
<laughs>
一点嘛，我先拿高一点给你做吧。
上采那些草药，有些
นี่
不用不用，
都
ก็
可以可以，
拿回来煮汤吃了。
สไตล์อาหารฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนก็อืม
他们喜欢放那个，我一放点味精呢更好吃。
คล้ายๆคล้ายๆแหนม คล้ายๆแหนม
不要放味精
我
กินกับผัก
好，
觉得这种原味也
不放啊。
不放不放，
好啊，
原味。
อืม
原味多好啊！
我已经我已经放进去了，味道都搞完了。
อร่อยมาก ใครมาเที่ยวสิบสองปันนาก็
来，撒盐撒水。
ไม่ได้กินแบบนี้นะคะ เหมือนบีนะคะ
我我你撒你李美一袋了你。
บีโชคดีกว่าทุกคน
哦，听到了没搞罗这样。
อร่อยมากเลยนี่
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมสบายใจ
游客吃不到，
所有的胆都是好的。
游客吃不到的，这是
嗯，这正宗的傣味。
很正宗的。
随便炸再还一小点点，就第二次就它慢慢就会抛了，不要。
อาหารของคนไทยลื้อนะคะทุกคนมันก็จะมีความเปรี้ยวเนาะแต่ว่าความเปรี้ยวที่เรากินไปเมื่อกี้เราก็คิดว่าเป็นมะนาวนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่
我上啊啊！
ปลาส้มหรือว่าเนื้อนะคะ
你喝，
ก็คือใช้ข้าวนะคะ
老板呢？
หมักเพื่อให้ได้ความเปรี้ยวมานะคะ ผักนี้ก็แบบว่าหมักเกลือนะคะ แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวของมันออกมาเองนะคะ อย่างน้ำจิ้มอันนั้นนะคะบีก็คิด
它的茶也很耐喝，
บีก็คิดว่าเขาใส่มะนาวนะคะ
这个啥？
ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ ก็คือเอ่อหมักนะคะหมักจนมีความเปรี้ยวนะคะ
很干苦味。
แล้วก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็เอาออกมาเป็นน้ำพริกแบบนี้นะคะ ก็จะมีความเปรี้ยว อืมอืมอร่อยค่ะ
สุรา
เชี่ยเชีย
苏辣，苏辣，苏辣，
สุรา
这个是苏辣，
สุราทุกคน
苏辣，
เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะ ก็มาลองรสชาติของ
ให้ก็ว่ารับ
เหล้า
เล่าก็ว่ารับ
บ้านเขานะคะ คนไทยลื้อนะคะ บีคิดว่าน่าจะคล้ายๆของบ้านเราอ่ะ บีเดาเอานะคะทุกคน อืม คล้ายๆของบ้านเราเหมือนแบบเหล้าข้าวอ่ะ这个是
เออ
หมี่หมีจิ๋วแต่ชื่อว่าหมีจิ๋ว
เออมี酒
อืมอันนี้เป็น
เหล้าเข้า
ขับเหล้าข้าวคน
เราเขาโล
มาลองกันนะ
哦，
哇，一口干呢，厉害！
บ้านเราเลย เด๊ะๆเลยทุกคนแบบบ้านเราอ่ะเหล้าข้าวเหมือนกันเลย
这酒真好喝，
你喝两杯嘛，好舒服的很了。
真的。
给我给我一点点，我我试个口味，
บ้านเรา อร่อยค่ะ
一点不要。
ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับไปที่จอดรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อกล้วยนะคะทุกคน ที่นี่ก็มีมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขนุน สับปะรดนะคะ ส้มโอมะขามนะคะ เหมือนไทยเลยนะคะ ทุกอย่าง这个是蜂蜂蜜อ่าอันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ อันนี้กล้วยอะไร กล้วยหอมเหรอ
กล้วยนิ้วนิ้วมือนาง
เล็บ อ๋อ
เล็บเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคน สวยเชียว นี่ก็เป็นผลไม้แห้งนะคะ
นี่เป็น
ขนุนนะคะ
ขนมนี่เป็นมะพร้าว
ขนุน มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าว
我买这个。
ที่นี่ก็เป็นที่ขายผลไม้พวกผลไม้อบแห้งข้างทางนะคะ รอขาเล่นไพ่นกกระจอกนะคะ แม่ค้าก็ลุกมาขายของก่อนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอขาไม่ครบแล้วก็กลับมาถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะอ่าเฮ้ยใจเชอรี่ไหมเจียอืมคันนี้นะคะ <laughs> เปิดข้างบนขึ้นไปได้นะคะ เฮ้วิไลล่าแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย และนี่นะคะก็เป็นคัมภีร์เรื่องเล่านะคะ ซึ่งเหมือนมากนะคะ <laughs> สวยเชียว
谢谢是。
你要卡点么呢？
นะอันนี้ก็เป็นชุดของชาวอาเคอร์จริงๆนะคะทุกคน
啦。